สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ต้นนะครับผม234บารมีบอนวันนี้มีบอนสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจะส่ง1ต้น2ต้น50 บาทนะครับแต่ถ้า3ต้น จะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรได้064-931-0997 นะครับผมบอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้าเริ่มกันที่ไม้หน่อใบหอกใหญ่ต้นนี้ครับพี่ด่างขาวเหลืองทองสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงหันแนะหนอเล็บมังกรจะเป็นใบหอกใหญ่นะพี่ใบหอกด่างสวยไม้แยกหน่อเล็บมังกร200 บาทจ้ะต้นที่1ได้พี่ต้นที่1เนาะแล้วก็หน่อที่2เล็บมังกรจ้ะเล็บมังกร หน่อ2สวยๆจ้ะพี่กระถาง5นิ้วนะครับกระถาง5นิ้วเนาะ200 บาทจ้ะเล็บมังกรต้นที่2นะจ๊ะต้นที่2ดูสวยเลยสวยๆเลย ต้นนี้หน่อ อุสามณีครับพี่เริ่มกัดสีมาแล้วจ้ะเริ่มกัดสีมาแล้วเนาะไม้แยกหน่อนะจ๊ะไม้แยกหน่ออุสามณี300 บาทจ้ะโตมากัดแดงปั๊ดทั้งใบสวยมากจ้าเริ่มกัดมาแล้วกระถาง5นิ้วจ้ะไม้แยกหน่ออุสามณี300 บาทกัดสีแดงสวยๆมาแล้วจ้ะนะพี่เห็นนะความสวยมาเยือนความสวยเริ่มมาเยือนแล้วนี่กัดแดงมาแล้วหน่ออุสามณีนะครับผม ด้านนี้ลูกไม้จะพี่เป็นลูกไม้ผ่าเนาะด่างสวย เป็นด่างขาวอมชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทองจ้ะใบใหม่เปิดเหลืองทองต้นใหญ่กระถาง6นิ้วจ้ะ300 บาทครับลูกไม้ผ่าด่างสวยสวย ใบใหม่เปิด ด่างแบบว่าชมพูระเรื่อเรื่อนะพี่แล้วก็มีความเหลืองทองฮาฟครึ่งนะครับต้นใหญ่กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วด้านนี้ นี่พรเจ้าสัวจ้ะกระถาง5นิ้วพรเจ้าสัวใบใหม่เปิดหน้าเหลืองทองเลย หน้าเหลืองทองพรเจ้าสัว300 บาทจากกระถาง5นิ้วนะจ๊ะพรเจ้าสัว ใบใหม่เปิดเหลืองทองสวยๆจ้ะนี่ ถัดมาตรงนี้เป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์เป็นณเมืองนนท์หน้า original นะจ๊ะพี่กระถาง5นิ้วเนาะหน้าดั้งเดิมหน้า original หน้าทำยากเช่นกับมณีจ้ะหน้าแผงว่ายากแล้วหน้าดั้งเดิมแบบนี้ทำยากกว่านะจ๊ะ กระถาง5นิ้ว ล้นๆครับพี่ล้นๆเลย350จ้ะณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดด่าง ฮาฟครึ่งฮาฟเคิงสวยๆนะจ๊ะ หน้าดั้งเดิมทำยากจริงมีผ่ามาแล้วไม่ค่อยจะด่างให้ <laughs> กว่าจะได้ด่างสวยๆละเถียนละเถียนแต่ละต้นเนาะทำยากจริงทำยากจริงณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิมนะครับ อ่ะ ตรงนี้ ศิราหุ้มทองหน้าขาวชมพูใบใหม่เปิด ทองมาแล้วจ้ะนี่เขียวอมทองนะจ๊ะพี่นี่ ใบใหม่เปิดทองมาแล้วจ้าขาวชมพูทองต้นนี้สวยครบอีกแล้วจ้ะศิลาหุ้มทองกระถาง5นิ้ว5นิ้ว400บาทจ้ะ ขาวหน้าขาวชมพูทองใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนะจ๊ะ ศิลาหุ้มทอง หน้าสวยแจ่มๆจ้า ด้านนี้เป็นต้นนี้กระถาง6นิ้วจ้ะพี่กระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้วชื่อว่ามงกุฎดอกส้มนะจ๊ะ มงกุฎดอกส้มกระถาง6นิ้วล้นๆไม้ด่าง ขาวชมพูส้มทองนะพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดใบที่มือน้องแตะเลยใบนี้นะจ๊ะ ด่างส้มทองสวยๆจ้ะ500บาทจ้ะมงกุฎดอกส้ม6นิ้วกระถาง6นิ้วล้นๆต้นใหญ่ๆนี่ไม้ด่าง ชมพูส้มอมทองสวยๆชื่อว่ามงกุฎดอกส้มจ้าแจ่มๆ ด้านนี้ลูกไม้เมล็ดนะจ๊ะอันนี้ต้นนี้เพาะเมล็ดจ้ะเพาะเมล็ดหลอดใหม่มาแล้วลูกไม้เพาะเมล็ดหน้าหวานๆจ้ะ หน้าหวานๆ500บาทจ้ะ ลูกไม้เพาะเมล็ดนะจ๊ะพี่ใบจะออกกลมๆเนาะกลมๆป้อมๆสวย ด่างชมพู่เม็ดแดงลูกไม้เพาะเมล็ดนะจ๊ะลูกไม้เพาะเมล็ด ด้านนี้เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองจากใบใหม่ เปิดเรือทองแจ่มมาอีกแล้วเศรษฐีเรือทองกระถาง5นิ้วนะจ๊ะพี่300บาทจ้ะ เศรษฐีเรือทองนี่ ขาวชมพู แบบว่า ด่างแบบมีออร่าออร่านะพี่เนาะนี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้แล้วก็หลอดใหม่มาอีกแล้วเหลืองทองมาแล้วจ้ะขาวชมพูเหลืองทองเศรษฐีเรือทองนะจ๊ะ เศรษฐีเรือทอง300บาท ตัวนี้เป็นลูกไม้ผ่าจ้ะลูกไม้ผ่าลูกไม้ด่าง ชมพูลูกไม้ผ่าด่างสวยกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้ว สวยๆ250จ้ะ250ลูกไม้ผ่าด่างสวย ชมพู เม็ดเลือดหมูเม็ดแดงเลือดหมูแจ่มๆจ้ะพี่ด่างชมพูเม็ดแดงเลือดหมูแจ่มๆใบนี้ใบใหม่ล่าสุดหลอดใหม่มาแล้วจ้ะ เหมือนจะมีความแบบว่าทองอ่อนๆนะพี่นะขอบใบนี่เนาะ250จ้ะกระถาง6นิ้วลูกไม้ผ่าด่างสวยสวย ตอนนี้มีใครเล่นไม้แผงไหมพี่อันนี้คือชมพูทวีปนะครับพี่พี่ไม่ต้องห้าตกใจใช่เหรอชมพูเขาพี่เขาจะป้าเขาจะพื้นใบเขียวป้ายชมพูใช่ไหมพี่อันนี้ผ่าแผงจ้ะ ป้ายชมพูทั้งใบแล้วก็ มันป้ายทุกใบนะประเด็นชมพูทวีปแผงนะจ๊ะหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วใครชอบ ไม้แผงๆนะจ๊ะนี่ต้นนี้เลยครับพี่ คือผ่ามาได้เพิ่งได้ต้นเดียว <laughs> แล้วก็เลี้ยงมาจนโตแล้วพี่ชมพูทวีป แผงเนาะใครชอบหวานๆอันนี้คือแผงนี่คือไม่หลุดเลยนะพี่200บาทเนาะชมพูทวีปแผงชมพูทุกใบเลยปกติเขาจะเขียวแล้วก็เราก็จะมาลุ้นกันใช่ไหมว่าชมพูทวีปจะป้ายชมพูไหมเนาะแต่ละใบแต่ละใบใช่ไหมเขาจะพื้นไม่เขียวป้ายชมพูอันนี้ไม่ต้องลุ้นจ้ะป้ายชมพู ทุกใบและป้ายทั้งใบหลอดใหม่มาก็ป้ายทั้งใบจ้ะชมพูทวีปผ่าแผงนะจ๊ะกระถาง4นิ้ว200บาทจ้ะใครชอบไม้แผงจัดเลย ต้นนี้องค์หญิงทอฝันกระถาง6นิ้วใหญ่ๆเบิ่มๆคือ200 บาทจ้ะองค์หญิงทอฝันป้ายลึกๆกระถาง6นิ้วล้นๆนะจ๊ะล้นๆ200 บาท นี่ป้ายแจ่มๆกระถาง6ไซส์ตั้งแม่จะเลยไซส์แม่พันธุ์กันเลยพี่ใหญ่มากใหญ่มาก ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ มณีเมืองนนท์จ้ะมณีเมืองนนท์ใบใหม่เปิดเหลืองทองฮาร์ปครึ่งมณีหน้าแผงนะจ๊ะพี่มณีเมืองนนท์ถ้าหน้าปกติเขาจะเป็น พื้นใบชมพูเข้มอมน้ำตาลนะพี่ป้ายชมพูอีกทีเนาะด่างชมพูอีกทีอันนี้เป็นมณีเมืองนนท์หน้าแผง นี่พื้นใบเขียวด่างชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทอง ฮาร์ปครึ่งจ้ะพี่ฮาร์ปครึ่งจ้ะนี่มณี เมืองนนท์มณีเมืองนนท์ มณีเมืองนนท์450 บาทจ้ะกระถาง6นะพี่กระถาง6นิ้วล้นๆต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากกระถาง6นิ้ว ล้นๆใบใหม่ด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งมณีเมืองนนท์นะจ๊ะ อันนี้สีกาญจนาภิเษกเจน2หน้าป้ายดาด่างชมพู ชมพูขอบทองแบบนี้จ้ะ กระถาง5นิ้วสีกาญจนาภิเษกเจน2หน้าหวานเจี๊ยบ450จ้ะ450หน้าหวานสวยๆกันเลยอ่ะต้นนี้นะเมืองนนท์แผงครับกระถาง6ต้นใหญ่มากใบใหม่เปิดเหลืองทองอลามเทเลตะลึงงั้นแน่ นี่ นะเมืองนนท์หน้าแผงนะจ๊ะหน้าแผง หน้าแผงหน้าแผง ต้นใหญ่เบิ่มเบิ่มเลย นี่ตัวนี้350จ้ะ ไซส์แม่พันธุ์เลยใบใหม่เหลืองทองสวยมากครับพี่ ใบนี้ชมพูฮาร์ปครึ่งใบนี้เหลืองทองต้นใหญ่มากกระถาง6พี่บอกเลยว่ามองไม่เห็นกระถางอะ ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริงอ่ะ ณเมืองนนท์หน้าแผงต้นใหญ่นะจ๊ะต้นใหญ่ เมืองนครชุมต้นใหญ่จ้ะกระถาง 5.5 นิ้วไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ใหญ่จริงใหญ่จริง นี่เมืองนครชุม450จ้ะ นี่ป้ายสวยๆด้วยต้นใหญ่ใบมิดมือมิดฝ่ามือครับพี่เอามือสอยดูเนี่ยมิดมือมิดมือ ต้นใหญ่ใบใหญ่จริงเมืองนครชุมนะจ๊ะ450อันนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงสวยจ้ะหน้าแผงสวยหน้าแผงสวยมณีล้อมเพชร หน้าแผงสวย นี่ แผงขาวใบใหม่เปิดเหลืองทองกระถาง5นิ้วนะจ๊ะมณีล้อมเพชรแผงอ่ะต้นที่หนึ่งต้นละ450จ้ะมณีล้อมเพชรแผง ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองจะอันนี้ออกชมพูนะ หน้าชมพูสวยเลยชมพูหวานอันนี้ขาวเหลืองต้นที่สามจ้ะมณีล้อมเพชร แผงต้นที่สามต้นที่สาม ใบใหม่เปิดใบใหม่ไปตรงกลางนะพี่ใบนี้เนาะ นี่ไปตรงนี้ ต้นที่สี่จ้ะ มณีล้อมเพชรแผงต้นที่สี่อันนี้ก็หวานมากหวานมาก หวานมากหลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มาแล้ว ต้นที่สี่จ้ะเหลืองใช่ไหมหลอดใหม่เหลืองทองใช่ไหม ใช่ไหมใช่แหละสวยเลยนี่ <laughs> สวยเลยต้นนี้ให้มีต้นที่สี่เนาะแล้วก็ต้นที่ห้าจ้ะพี่ มณีล้อมเพชรแผงกระถาง5 นิ้วต้นละ450จ้ะต้นนี้ต้นที่ห้าใบไม้เปิดด่างเหลืองฮาบครึ่งจ้ะ ด่างเหลืองทองฮาบครึ่งฮาบครึ่ง ด้านนี้เทวาสุวรรณเทวาสุวรรณกระถาง6 นิ้วครับพี่กระถาง6ด่างสวยๆไม้ใหม่เทวาสุวรรณ300 บาทจ้ะ300เทวาสุวรรณ ไม้ของครูปอนะพี่เจ้าของเดียวกับคนที่ทำเมืองเกาะเกร็ดนะครับ นี่เนาะ นี่ผสมไม้ต้นนี้ตั้งชื่อมาชื่อว่าเทวาสุวรรณสวยมากจ้ะต้นละ300จ้ะต้นที่1แล้วก็มีต้นนี้จ้ะพี่ ต้นที่2ไม่เล็กจากกระด่าง6 นิ้วใหญ่มากต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่ตั้งแม่กันแล้ว เทวาสุวรรณต้นที่2นะจ๊ะ ด่างทุกใบจ้ะพี่ไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุดสักกระใบเดียว เทวาสุวรรณ300กระถาง6 นิ้วต้นที่2จ้ะต้นนี้ ขอบใบพี่ดูขอบใบขอบใบ ชมพูเข้มปัด อ่ะมณีล้อมเพชรต้นนี้เป็นหน้าปกติ original เมื่อสักครู่เมื่อกี้นี้ดูหน้าแผลไปแล้วนะพี่อ่ะต้นนี้ หน้า original ทำยากยิ่งกว่าครับ <laughs> หน้าแบบนี้นี่ใบ ใหม่โอ้ยหลอดใหม่มาแล้วนี่ด่างชมพูฮาบครึ่งฮาบครึ่งแบบนี้นะจ๊ะใบนี้ใบใหม่ล่าสุด เป็นไง สวยแจ่มว้าวกระถาง5 นิ้วจ้ะฟอร์มโตโต เต็มเต็มฟูฟูแล้วล้นกระถาง5มณีล้อมเพชรหน้า original ดั้งเดิม450จ้ะ450ต้นนี้มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมหน้า original 450สวยๆใบใหม่เปิดมาแจ่มมากเนี่ย อ่ะโวเคโนโวเคโนด่างนะจ๊ะพี่ด่างด่างนะจ๊ะด่างนะจ๊ะหลอดใหม่ก็ผมว่าด่างแจ่มออกมาแน่นอนม้วนออกมาแล้วนิดหนึ่งม้วนออกมาแล้วกำลังจะกางใบนะจ๊ะกระถาง6 นิ้ว กระถาง6 นิ้วโวเคโน ด่างนะด่างทุกใบ คือถ้าด่างทรงแบบนี้พี่สำหรับคนที่ชอบแบบโตไวเนาะโตไว แบบนี้โตไวจัดจ้านแน่นอน อันนี้ก็ไม่ถือว่าด่างน้อยนะจ๊ะเพราะว่าอย่างเห็นไหม นี่ ด่างเยอะอยู่500 บาทจากกระถาง6 นิ้วโวเคโนโวเคโน สำหรับใครชอบด่างโตไวหน้านี้ครับพี่กระถาง6 นิ้วล้นล้นโวเคโน500 บาท500 บาทแต่ถ้าด่างสวยจัดจ้านก็ คือจะน้องจะโตช้าหน่อยนะจ๊ะพี่จะโตช้าหน่อยแต่ได้ความสวยขึ้นไปอีกเนาะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ ลูกไม้ผ่าด่างสวยจ้าลูกไม้ผ่าต้นนี้ หน้าด่างชมพู ชมพูเหลืองจ้ะพี่เม็ดชมพูเข้มอันนี้ขาวชมพูเหลืองทอง เอ๊ยยังไงกระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้ว250จ้ะต้นนี้ ลูกไม้ผ่า ลูกไม้ผ่า2ใบแต่ด่างสวยมากครบทุกหน้าเลยขาวชมพูเหลืองทอง ด้านนี้เดสทินี่เดสทินี่จ้ะพี่เดสทินี่ไม้ใหม่ เฮ้ยใบใหม่เปิดเหลืองทองต้นใหญ่มากนี่ใบมิดฝ่ามือจ้ะพี่เดสทินี่หลอดใหม่ มาแล้วกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว350จ้ะเดสทินี่เดสทินี่ไม้ใหม่ ด่างชมพูเหลืองทองสวยอีกแล้วกระถาง6ล้นต้นเดียวพี่ดู เกือบเต็มถาดครึ่งถาด350จ้ะ สวยและใหญ่มากใบมิดฝ่ามือเช่นกัน อันนี้ลูกไม้ผ่าจ้ะพี่ลูกไม้ผ่าเนาะลูกไม้ผ่า เป็นเม็ดแดงๆแบบว่าใหญ่ๆกระจายเข้มๆเหมือนพวกเม็ดไก่นะพี่ไม่รู้ว่า อันนี้ <laughs> ผสมติดพวกไอ้เกสรไก่หรือเปล่าเพราะว่าผมเอาเกสรตัวเกสรพ่อนะเวลาผสมจะป้ายรวมๆนะจ๊ะอย่างแม่อุ้มฝักต้นหนึ่งสมมุติว่าแม่อุ้มฝักมณีล้อมเพชรเนาะ เราก็จะใส่พ่อไปหลายๆต้นเขาจะได้แบบว่าลูกไม้จะได้ออกมาหน้ามาหลากหลายนะสมมุติว่าถ้าใส่ต้นเดียวครับพี่หน้ามันก็จะออกมาแค่แบบประมาณแค่หน้าเดียวแบบไม่มีให้เลือกนะพี่ก็ผมก็จะป้ายรวมๆเกสรตัวผู้ ก็ป้ายรวมไป4พ่อ5พ่อ6พ่ออะไรมีอะไรก็ใส่ไปพี่ใส่ไปรวมๆอ่ะอันนี้น่าจะมีไก่ติดมาด้วย ความหน้าเหมือนไก่ด่างใช่ไหม ต้นนี้เป็นลูกไม้ผ่านะจ๊ะ หน้าเหมือนไก่เลยลูกไม้ผ่าด่างขาวเหลือง ต้นนี้ สวยมากหลอดใหม่ล่ะออกมาแล้วหลอดใหม่ออกมาแล้ว ต้นนี้250แล้วกันจ้ะพี่250ลูกไม้ผ่า ลูกไม้ผ่า ด่างสวย เม็ดเหมือนไก่เม็ดเหมือนไก่เหมือนเม็ดเหมือนไม้ตระกูลไก่250จากต้นใหญ่ๆกระถาง 5.5 นิ้ว นี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ด้านนี้ โอ้ยมีหน่อมาแล้วมีหน่อมาแล้ว นี่หน้าทองสวยเลยใบนี้ใบใหม่ล่าสุดจ้ะพี่ใบใหม่ล่าสุดบัวกันหานะจ๊ะกระถาง 5.5 นิ้วนี่หน่อมาแล้วจ้ะหน่อมาแล้ว นี่ หน่อมาแล้วหน่อมาแล้วหน่อมาแล้วบัวกันหานะจ๊ะ พร้อมหน่อ พร้อมหน่อพร้อมหน่อจัดไปเลยต้นนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมุนให้ดูนี่300 บาทจ้ะ300บัวกันหาสวยๆเจ็มๆแบบนี้นะพี่ใบที่มือจับคือใบล่าสุด นี่ด่าง มีความด่างเหลืองทองมาแล้วชมพูเหลืองทองมีหน่อไม้หัวพร้อมหน่อแล้วจ้ะพี่ไม้โตเต็มวัยเนาะ300 บาทจ้ะ กระถาง 5.5 ล้นรถนี่พร้อมหัวพร้อมหน่อต้นนี้ สวยมากสำหรับคนที่จะไปผ่าแยกหน่อหรือว่าจะไปเลี้ยงฟอร์มกอนะจ๊ะ ใบใหม่ล่าสุดก็แจ่ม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  อันนี้ไม้ใหม่ต้นนี้เทพชุมนุมจ้ะพี่เทพชุมนุมเนาะเทพชุมนุมนี่ ไม้ใหม่เทพชุมนุม เทพชุมนุม450จ้ะ450เทพชุมนุมนะจ๊ะเทพชุมนุมไม้ ป้ายด่างป้ายเนาะไม้ด่างป้ายไม้ด่างป้ายทั้งด่างและทั้ง เขาเรียกว่าอะไรด่างแล้วก็จะป้ายเข้าจากขอบใบเข้าไปหากลางใบนะจ๊ะพี่นี่เนาะอยู่ที่ว่าจะป้ายมุมไหนของใบ เทพชุมนุมนะจ๊ะ กระถาง 5.5 นิ้วกระถาง 5.5 นิ้ว450จ้ะ ไม้ใหม่ด่างป้ายเทพชุมนุมเทพชุมนุม ด้านนี้เป็นลูกไม้แยกหน่อจ้ะ ลูกไม้แยกหน่อด่างออกพาสเทลพาสเทลนะจ๊ะพี่ ขาวชมพูเหลือง อมเหลืองอมเหลืองขาวชมพูอมเหลืองออกพาสเทลพาสเทล300 บาทจ้ะลูกไม้กระถาง6 นิ้วเป็นลูกไม้แยกหน่อนะจ๊ะลูกไม้ผ่าแยกหน่อมาต้นนี้300 บาทใครชอบไม้แบบหน้าละมุนละมุนแบบนี้นะจ๊ะพี่หน้าละมุนละมุนเนาะ สวยๆจ้ะ ไซส์ใหญ่เทวีสุริยาเทวีสุริยานะจ๊ะพี่เทวีสุริยาเนาะหลอดใหม่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไซส์ใหญ่กระถาง5 นิ้วกระถาง5 นิ้วนี่ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่เลยเทวีสุริยา แต่ใบนี้ด่างเยอะจัดไม่ค่อยเผื่อแผ่ใบอื่นเท่าไหร่เลย ด่างไม่ค่อยเผื่อแผ่แต่ต้นใหญ่มากจ้ะพี่เทวีสุริยาหลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างแจ่มจ้ะหลอดใหม่ด่างแจ่มเทวี สุริยา550 บาทจ้ะกระถาง5 นิ้ว กระถาง5 นิ้วเทวีสุริยาใบนี้แจ่มไม่เผื่อแผ่แต่หลอดใหม่หลอดใหม่แจ่มออกมา แน่นอนจ้ะหลอดใหม่แจ่มออกมาแน่นอนหลอดใหม่แจ่มออกมาแน่นอน อันนี้ฟอร์มกอเลยลูกไม้ผ่า <laughs> มี2ต้นในกระถางเลยจ้ะพี่มี2ต้นในกระถางเลยแล้วนี่ ฟอร์มกอกันไปเลยต้นนี้ ลูกไม้ ผ่า ฟอร์มกอ350จ้ะต้นนี้ครับพี่เป็น2ต้นในกระถางนะจ๊ะ2ต้นในกระถางกระถาง5 นิ้ว350แล้วกันจ้ะต้นนี้ ลูกไม้ผ่าหน้าสวยสำหรับใครจะไปเลี้ยงฟอร์มกอนะจ๊ะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ลงกระถาง20เลย10ไม่พอพี่ต้องกระถาง20ล้นล้นฟอร์มใหญ่มาก2ต้นในกระถางนะจ๊ะ นี่ ฟอร์มสวยแน่นๆใบใหม่มาอีกแล้ว นี่ ลูกไม้ผ่าฟอร์มกอด่างสวยสวย มีเทวีตรงนี้อีกต้นเหรอเทวีแต่ต้นนี้ก็แจ่มนะต้นนี้ก็แจ่มนะ นี่ ใบใหม่ล่าสุดสะโพกทองจ้ะเทวีสุริยากระถาง5 นิ้วจ้ะพี่5 นิ้วล้นๆลงกระถาง10ได้เลย550จ้ะเทวีสุริยาใบนี้ก็แจ่มไม่ค่อยจะเผื่อแผ่ใบอื่นสักเท่าไหร่แต่ใบใหม่กลางมาแล้วใบนี้จ้ะพี่ใบใหม่ใบนี้ สวยสะโพกทองสะโพกทอง สะโพกทองเทวี สุริยานะจ๊ะ550 บาทจ้ะ ด้านนี้หลวงตาเมียงหลวงตาเมือง นี่ หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองสักคู่นะจ๊ะพี่ ฟึบนี่กระถาง6นิ้วจ้ะ กระถาง6นิ้วหลวงตาเมือง ใหญ่ๆใหญ่ๆด่างแบบนี้โตไวจ้ะออกด่างกระจายกระจายด่างวากิวเขาเรียกด่างวากิวนะพี่ด่างกระจายกระจายโตไวกระถาง6นิ้วหลอดใหม่มาแล้วจ้ะ หลวงตาเมืองหลวงตาเมือง400 บาทจ้ะ400กระถาง6ด่างโตไวเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะพี่ๆด่างแบบนี้เนาะคือไม่ได้ด่างแบบว่าด่างจัดด่างแบบว่าด่างเยอะเกินไปอันนี้ด่างกระจายกระจายประมาณนี้เลี้ยงนอกตู้ได้จ้ะเลี้ยงนอกตู้ได้หลวงตาเมืองนะจ๊ะ ด้านนี้เล็บมังกรไม้แยกหน่อหน่อใหญ่หน่อใหญ่หน่อใหญ่เล็บมังกรฟูฟูจ้ะพี่250จ้ะใบหอกใหญ่เล็บมังกร นี่อันนี้ทรงสวยแล้วจ้ะพี่กระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้ว ทรงสวยทรงสวยต้นใหญ่250เล็บมังกรจ้ะไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ หน่อใหญ่หน่อใหญ่อันนี้หน่อเล็กก็จะขึ้นไปตอนต้นคลิปเนาะนี่เนาะอันนี้หน่อเล็กก็200จ้ะพี่ นี่หน่อเล็ก200อันนี้หน่อใหญ่ หน่อใหญ่หน้าสวยเลย โอเคสนใจต้นไหนโทรได้เลยนะจ๊ะพี่ๆโทรไลน์ได้เลยจ้ะโทรได้เลยไลน์ได้เลย 064-931-0997 เนาะ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง234บารมีบอน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีจ้า